สวัสดีค่ะนักเรียนที่รักทุกคนพบกับคุณครูโสมสุดาpetcharanon หรือว่าครูโสมของนักเรียนนั่นเองนะคะ กับรายวิชาภาษาไทยค่ะชั้นประถมศึกษาปีที่สามเหมือนเช่นเคยค่ะ เรียนออนไลน์กับคุณครูโสมนะคะ นักเรียนตั้งใจเรียนกันสักนิดหนึ่งนะคะ อ่า ตั้งใจเรียนตั้งใจสังเกตนะคะฝึกบ่อยๆอ่านบ่อยๆนะคะแล้วก็เราจะเกิดความชำนาญเป็นธรรมดานะคะ ถ้าไม่ฝึกไม่อ่านไม่สังเกตคำนะคะเราก็จะไม่เข้าใจนะคะภาษาไทยอยู่ที่การฝึกนะคะนักเรียนค่ะ อ่ะ ดูค่ะ อ่าตัวตัวชี้วัดนะคะของหน่วยที่สิบเรื่องคำที่มีตัวการันนั่นเองค่ะ ก็อยู่ในมาตรฐานท หนึ่งจุดหนึ่ง ป สามทับหนึ่ง นะคะตัวชี้วัดนี้ค่ะอ่านออกเสียงคำข้อความ เรื่องสั้นๆและบทร้อยกรองง่ายๆได้ถูกต้องคล่องแคล่วนะคะ อธิบายความหมายของคำและข้อความที่อ่านได้นะคะอยู่ในมาตรฐานท หนึ่งจุดหนึ่ง ตัวชี้วัดที่ป สามทับสอง นะคะแล้วก็คัดลายมือตัวบรรจงเต็มบรรทัดด้วยนะคะอยู่ที่ ตัวชี้วัดมาตรฐานท สองจุดหนึ่ง ป สามทับหนึ่ง นะคะเขียนตัวสะกด คำบอกความหมายของคำอยู่ในมาตรฐานท สี่จุดหนึ่ง ป สามทับหนึ่ง นั่นเองค่ะ อ่ะนักเรียนลองสังเกตคำนะคะพวกนี้เป็นอย่างไรบ้าง อย่างเช่นคำว่าหง สะกดค่ะหอโองอสอการันหงนะคะสะกดอย่างนี้นะคะ วิวาค่ะวออิวิวออาหอการันวานะคะวิวา คำว่าหงกับวิวามีพยัญชนะตัวใด ไม่ออกเสียงคะ แน่นอนนะคะตัวสีแดงๆนะคะก็คือสอเสือกับอ่า หอหีบนะคะ อ่าสังเกตคำพวกนี้อีกนะคะ ภาพยนตร์ค่ะพออาพอภาพยอโอนอ ตอรอการันยนนะคะภาพยนตร์ตอรอการันนะคะดวงจันทร์ทรอการันค่ะดออัวอดวงจออะนอทรอการันนะคะจันดวงจันทร์ค่ะ เฉลยค่ะคำที่มีตัว สะกด อ่ะ ไม่ออกเสียงนะคะ ตรอกับทรอนะคะ อ่ะ ต่อไปค่ะ ต่อไปคำว่าขาวบริสุทธิ์นะคะ ขยายพันธุ์ ทออุนะคะไม่ออกเสียงทออิไม่ออกเสียงนะคะอ่า ทออีทออุนะคะที่ไม่ออกเสียงค่ะ คำว่าเฟิร์นนะคะฟอเออรอการันนอเฟิร์นนะคะกอฟ กออลอการันฟอกอฟนะคะเขียนอย่างนี้นะคะสังเกตด้วยนะคะเสิร์ฟนะคะสังเกตด้วยนะคะ สอเออรอการันนะคะฟอเสิร์ฟนะคะตัวที่ อ่า ไม่ไม่ออกเสียงนะคะคือตัวที่อยู่ตรงกลางนั่นเองนะคะสังเกตด้วยนะจ๊ะนักเรียนขาเขียนแบบนี้เราฝึกเขียนฝึกจำบ่อยๆนะคะเราจะได้เขียนถูกต้องนะคะ ต้องฝึกด้วยนะคะสังเกตด้วยตัวที่มีการันนั้นแน่นอนค่ะจะไม่ออกเสียงนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวพยัญชนะตัวเดียวหรือว่าสองตัวหรือพยัญชนะที่ผสม มีสระผสมอยู่ก็แล้วแต่นะคะอย่างเช่น ทออีอย่างเงี้ยการันนะคะ ตัวการันคือพยัญชนะที่มีไม้ทันตคาตนะคะ กำกับอยู่บนข้างบนนะคะเวลาอ่านไม่ต้องออกเสียงพยัญชนะตัวนั้นซึ่งตัวการันอาจอยู่ กลางคำหรือท้ายคำก็ได้นะคะ เหตุที่ต้องมีตัวการันในภาษาไทยก็เพื่อให้ รักษารูปศัพท์เดิมค่ะเป็นคำที่มาจากภาษาต่างประเทศเช่นภาษาอังกฤษบ้างละภาษาบาลีภาษาสันสกฤตที่ใช้ เรานำมาใช้นะคะ นอกจากนี้ก็ ออกเสียงยากนะเนื่องจากออกเสียงยากนะคะ เมื่อเติมคำการันแล้วก็จะทำให้ออกเสียงได้ง่ายยิ่งขึ้นนะคะอ่า อ่าไม่ว่าจะอยู่ท้ายอยู่กลางนะคะหรือว่ามีสระ ผสมอยู่นะก็ไม่ออกเสียงนะอ่าดูนิดนึงนะคะสังเกตให้นักเรียนสังเกตเยอะๆนะคะคำนี้เขียนอย่างไรคำนี้เขียนอย่างไรนักเรียนจะได้เขียนถูกนะคะมนุษย์ค่ะยอยักษ์การัน สัตว์ค่ะ สัตว์วอแหวนสัตว์หมูหมากาไก่นะคะรถยนต์ต่อเต่านะคะสัมภาษณ์นอนเนนค่ะอืมนี่ตัวสะกดตัวเดียวนะคะ อ่าต่อไปค่ะ อ่า พยัญชนะสองตัวนะคะตัวการันการค่ะ การนี้แปลว่าทองนะคะลักษณ์ค่ะลักษณะนะคะ รูปลักษณ์ อ่าปัญญาปัญหาชาวนะคะปัญหาชาววนการันนะคะราษฎรนะคะดรการันนั่นเองค่ะอ่ะนี่มีสระนะคะแล้วก็มี ทันตคาตหรือว่าตัวการันด้วยนะคะมหาหญิงเขียนอย่างนี้นะคะ เผ่าพันธุ์เขียนอย่างนี้นะคะต้องมีสระอุด้วยค่ะเผ่าพันธุ์ อิทธิฤทธิ์นะคะอิการันนะคะเปรมปรีมีดอเด็กสระอิการันนะคะศักดิ์ศรีเขียนอย่างนี้นะคะมีสระอิด้วยจ้ะอ่ะต่อไปค่ะ ช็อกอ่ามาจากภาษาต่างประเทศนะคะลอลิงอยู่ตรงกลางนะคะ สารค่ะสอเสืออยู่ตรงกลางแครอทนะคะแครอทเขียนอย่างนี้นะคะต่อเต่าด้วยนะคะรอเรือการันค่ะคอนเสิร์ตเขียนรอเรือการันก่อนนะคะแล้วก็ต่อเต่านะคะมาจากภาษาต่างประเทศทั้งนั้นค่ะ เพื่อเราอ่านง่ายยิ่งขึ้นนะคะ อ่ะอ่านบทกลอนนี้ค่ะแล้วก็ทายดูว่าคืออะไรค่ะ ชื่อนี้คืออะไรดูภาพได้ใช้ไฟฟ้า รู้ข่าวทันเวลารู้เกมโชว์และละครแน่นอนค่ะนักเรียนทุกคนทราบนะครูรู้นะคะโทรทัศน์จะเห็นได้ว่ามีนอหนูการันนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะปริศนาอีกข้อหนึ่งค่ะชื่อนี้คืออะไรนิยมใช้พูดสื่อสาร มีไว้อยู่ทุกบ้านกดปุ่มผ่านพูด เร็วไว โทรศัพท์นะคะหลายบ้านจะมักจะไม่ค่อยมีแล้วล่ะโทรศัพท์แบบนี้มักจะมีมือถือใช่ไหมโทรศัพท์นั้นททหารการันนะจ๊ะอ่ะอีกข้อหนึ่งค่ะชื่อนี้คืออะไรดาวฤกษ์ใหญ่อยู่บนท้องฟ้า ยามเช้าส่องแสงจ้ายามเย็นลาแสง ลับลันอืม ง่ายใช่ไหมจ๊ะดวงอาทิตย์ต่อเต่ายอยักษ์การันนะคะ สังเกตนะคะไม่ยากค่ะชื่อนี้คืออะไรค่ะล่องลอยไปในท้องฟ้า กลางคืนแสงนวลตาสว่างจ้ายามวันเพ็ญ อยู่บนท้องฟ้าแน่นอนค่ะก็ต้องเป็นดวงจันทร์ทรการันนะคะ ทรพยัญชนะสองตัวนะคะการันไม่ออกเสียงค่ะ ต่อไปค่ะชื่อนี้คืออะไรเล่นไว เล่นเร็วไวบนถนน สี่ล้อติดเครื่องยนต์นำผู้คนสู่ที่หมาย เฉลยค่ะ รถยนต์ต่อเต่าการันนะคะ ต่อไปค่ะชื่อนี้คือสถานที่ค่ะใช้หนังดีแสนสนุกคนดูแทบทุกยุคมีความสุขได้เข้าชมค่ะ โรงภาพยนตร์นะคะตรการันภาพยนตร์นะคะตรการันนั่นเองค่ะ สังเกตได้นะจ๊ะนักเรียนจ๋า อ่ะต่อไปค่ะ อ่ะที่มีคำคล้องจองกันบ้างนะคะคำฝึกอ่านคำคล้องจองค่ะ คำศัพท์ทรัพย์สินนะคะ พินผ้า ราชวงศ์สงกรานต์ยานยนต์ผลลัพธ์ดับขันวันศุกร์ทุกภัยไตรยางไตรยางเขียนอย่างนี้นะคะสอสาราการันค่ะสร้างสรรค์วันจันทร์ พันผักพันเขียนอย่างนี้นะคะปักใต้สฤษี การันนะคะไตรรงค์ค่ะธงสามสี ไตรแปลว่าสามนะคะ พงพันธ์วันเสาร์นะคะอืม ต่อไปค่ะฝึกสะกดค่ะยักษ์ยออะกอสอการันยักษ์นะคะ ชออลอการันกอช็อกนะคะสะกดอย่างนั้นนะคะ ดาวศุกร์ค่ะดออาวอดาวสออุกอสุกสออุกอรอการันสุกนะคะดาวศุกร์ค่ะ ไดโนเสาร์ค่ะฝึก อ่านด้วยนะคะสวัสดิ์ค่ะประสิทธิ์ค่ะ อ่ะนักเรียนฝึกอ่านคำพวกนี้ด้วยค่ะพร้อมกับคุณครูพร้อมไหม พร้อมกฎเกณฑ์ค่ะ อุทาหรณ์ประดิษฐ์วงตระกูลวันเสาร์ธานินพระอินทร์ ไม้จันทร์สายศิลป์อัปลักษณ์ กายสิทธิ์บริสุทธิ์สำริดรามเกียรติ์ศักดิ์สิทธิ์ การ์ตูนแบบฟอร์ม แผ่นฟิล์ม ต้นปาล์มฟาร์มนมสตรอเบอรี่เขียนอย่างนี้นะคะวอแหวนการันเบอร์รอเรือการันสตรอเบอรี่ อ่านว่าสตรอเบอรี่นะจ๊ะนักเรียนจ๋า อ่ะต่อไปค่ะ ฝึกอ่านเป็นประโยคบ้างนะคะ อ่านพร้อมกับคุณครูเลยค่ะหนึ่ง สอง สาม พระอินทร์มีกายสีเขียวและมีตาทิพย์ ตัวแดงๆเนี่ยเป็น ตัวที่มีตัวสะกดการันนะคะย้ำให้นักเรียนได้เห็น ชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ หนุมานเป็นตัวละครสำคัญในเรื่องรามเกียรติ์เขียนอย่างนี้นะคะต่อเต่าสระอีการันค่ะ คุณตามักเดินเล่นในตอนเช้าเพื่อรับอากาศบริสุทธิ์ค่ะ คุณพ่อพาลูกๆไปเที่ยวฟาร์มโคนมที่จังหวัดราชบุรีฟาร์มเขียนอย่างนี้นะคะพ่อขุนรามคำแหงมหาราชทรงเป็นผู้ประดิษฐ์อักษรไทยค่ะอ่าฝึกอ่านเป็นประโยคนะจ๊ะ ต่อไปสังเกตว่าตัวไหนที่มีตัวการันอยู่บ้าง อ่ะน้องๆดูเลยค่ะ ถ้ามีในหนังสือนั้นขีดได้นะคะว่าตัวไหนเป็นอ่า มีตัวการัน มนุษย์ อัศจรรย์คิดสร้างสรรค์สิ่งประดิษฐ์ เวทมนต์ตรอการันนะคะอิทธิฤทธิ์ทออิ การันค่ะ วันอาทิตย์เที่ยวสงกรานต์ ไตรรงค์เอกลักษณ์ เอกลักษณ์ลักษณ์สอนอการันนะคะไม่ใช่นอตัวเดียวการันนะคะ แจ้งประจักษ์ ปาฏิหาริย์ หารรออิ ยอการันนะคะ ไว้เยา เล่าขานการ คำเหล่านี้มีการันอืม นักเรียน ทำถูกไหมคะ น่าจะถูกเนาะ สังเกตนะคะ ตัวที่มีการันกำกับ แล้วก็ไม่ออกเสียงด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพยัญพยางค์เดียวหรือว่าสองพยางค์มาทำแบบฝึกกันดีกว่า แบบฝึกของเราค่ะ อ่ะดูแบบฝึกของเราค่ะ ในแบบฝึกหัดเล่มนี้นะจ๊ะนักเรียนจ๋า เปิดไปหน้าที่ แปดสิบสาม ให้ลูกๆทำพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ พร้อมไหมคะ ใครทำไปก่อนได้นะคะอ่าทำผิดเดี๋ยวก็กาผิดกับปากกาแดงแล้วก็แก้ไขใหม่ ไม่เป็นไรนะคะ ผิดไม่เป็นไรค่ะ ผิดเป็นครูนะคะ คือจะได้สอนเรานั่นเองนะคะ ความผิดนั้นสอนเราและเราก็จะได้จำนะคะ เป็นคุณครูเลย คุณครูเราเลยนะคะ อ่ะดูข้อข้อที่หนึ่งนะคะ ดูไปพร้อมกับคุณครู ในหนังสือนี้ก็มีหรือว่าอยู่ในคลิปนี้ก็ได้นะจ๊ะ อ่ะ คำที่ อ่าคำที่ข้อที่หนึ่งข้อใดคือไม้ทันตคาต ทันตคาตคือข้อไหนคะ แน่นอนค่ะ นักเรียนต้องตอบถูกทุกคนนะคะ อ่าทันตคาตนะคะ ทันตคาตอย่างนี้นะคะ อันนี้เขาเรียกว่าอัศเจรี นะคะเครื่องหมายตกใจ อันนี้เขาเรียกว่าไม้ไต่คูเลขแปดครูเคยสอนนะไม้ไต่คูเลขแปดไม้ตรีเลขเจ็ดไม้ไต่คูเลขแปดนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าปรัชนีเครื่องหมายคำถามนั่นเองค่ะ ต่อไปข้อสองค่ะ เลือกตัวการันใส่ให้เหมือนกัน ตัวการันข้อใดที่ว่าใส่ตัวการันเหมือนกันทั้งสองคำนะคะ อ่า อัศจรรย์ใช้ตัวอะไร อัศจรรย์เหตุการณ์ใช้ตัวอะไรทรัพย์สินรถยนต์ไตรรงค์สร้างสรรค์อืม น่าคิดเนาะ พันผัก ผลลัพธ์ ถ้านักเรียนมีพจนานุกรมแน่นอนนะคะ เปิดพจนานุกรมได้นะคะ ฝึกนะคะ แบบฝึกหัดนี้ฝึกให้นักเรียนได้ทำบ่อยๆนะคะ ฝึกบ่อยๆมันก็เกิดความชำนาญเป็นธรรมดานะคะ ถ้าไม่ฝึกนี่เราจะไม่เก่งนะคะ ฝึกแล้วก็จดจำด้วยจ้ะ ตอบข้อไหนคะ อืม เห็นไหม ตอบข้อสาม ถ้าใครมี จำได้หรือว่ามีพจนานุกรมเปิดได้นะคะ อัศจรรย์ยอยักษ์นะคะ เหตุการณ์นอนนีน ทรัพย์สินยอยักษ์ รถยนต์ ต่อเต่า ไตรรงค์ คอควาย สร้างสรรค์คอควาย พันผัก ทออุการันนะคะ แล้วก็ผลลัพธ์นี่ทอการัน ต่อไปข้อสามค่ะ คำในข้อใดมีตัวการันไม่เหมือนกันทั้งสองคำ ไม่เหมือนกันนะคะ ไม่เหมือนกัน อนุสาวรีย์ อะไรการันจ๊ะ จดเลขอะไรการันคะ ประดิษฐ์ ตัวอะไรคะ ทุกภัย อุทาหรณ์ สากล อนุรักษ์ ปักใต้ ตอบข้อไหนคะ นี่ ตอบข้อสองไม่เหมือนกันนะอนุสาวรีย์ยอยักษ์เห็นไหมคะ อุทาหรณ์นอนเนน อนุรักษ์ปากใต้ นี่ไม่เหมือนกันนะก็ถามว่าไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นต้องสังเกตดูคำถามด้วยนะคะ อย่าเพิ่งรีบทำ พอน้องทำไปแล้วก็อาจจะผิดก็ได้นะ อย่าเพิ่งรีบทำ ลองเขียนลงไปดูนะคะ เขียนตัวแดงๆเนี่ยลงไปดู แล้วจะได้รู้ว่าคำตอบคือข้อไหน ต่อไปข้อสี่ค่ะ คำในข้อใดมีตัวการันแตกต่างจากข้ออื่น เสน่ห์ สัมภาษณ์ สมบูรณ์ วิจารณ์ ตอบข้อไหน ลองเขียนดู ลองเขียนดู ลองเขียนดูดีกว่า ลองเขียนดูดีกว่า ข้อไหนคะ อ่า ตอบข้อหนึ่งนะคะ ต่างจากเพื่อน เห็นไหม อ่ะ ข้อห้านะคะ คำในข้อใดมีตัวการันต่างจากข้ออื่น อ่ะ ดูนะคะ ภาพยนตร์รถยนต์ คริสต์สงกรานต์ นักเรียนคิดว่าข้อไหนคะ ไม่ยากนะคะ เฉลยเลยค่ะ อ่า ข้อหนึ่งนะคะ ตรการัน นอกนั้นตอเต่าการันทั้งหมดเลยค่ะ ฝึกสังเกต ฝึกจดจำนะคะ ต่อไปค่ะ คำใดเมื่อเขียนไม่มีตัวการัน นาฏศิลป์เขียนยังไงคะ ไปรษณีย์เขียนยังไงคะ ประสบการณ์ อุตสาหะ ลองเขียนดูค่ะ ด้านหลังลองเขียนเลยค่ะ ลองเขียนลงไปในสมุดหนังสือได้นะคะ หนังสือแบบฝึกหัดค่ะ ลองเขียนดูค่ะ อ่ะ เฉลยนะคะ อ่า นาฏศิลป์มีปปาการัน ไปรษณีย์ยอยักษ์การัน ประสบการณ์ อ่า นอนินการัน อุตสาหะ ไม่มีการันนะคะ ก็ต่อไปเลยค่ะ คำในข้อใดอ่านผิด เต็นท์ แบงค์ เกียร์ ชู คำใดอ่านผิดคะ แบงค์ แบงค์นะคะ ต้องอ่าน อ่าน แบงค์นะคะ ต้องอ่านแบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะ ข้อใดนะคะ เขียนผิด ข้อใดเขียนผิดคะ พระสงฆ์โทรทัศน์ บริสุทธิ์ อืม อิทธิฤทธิ์ ข้อไหนจ๊ะ น่าจะได้แล้วนะคะ อ่า บริสุทธิการันนะจ๊ะ ข้อต่อไปค่ะ ข้อเก้า ข้อใดเขียนถูกต้องทั้งสองคำ โทรทัศน์ อุปกรณ์ ราชสีห์ อาทิตย์เขียนอย่างนี้หรือเปล่า สแตมเขียนอย่างนี้หรือเปล่า อารมณ์เขียนอย่างนี้หรือเปล่า เม็ดพันธุ์เขียนอย่างนี้ไหม สัมพันธ์เขียนอย่างนี้ไหม ไหนเขียนถูกจ๊ะทั้งสองคำ ข้อไหนคะ ข้อหนึ่งนะคะ เขียนถูก เห็นไหมคะ เขียนถูก อาทิตย์เนี่ยเขียนผิดเห็นไหม อารมณ์ ถูกนะคะ สแตมเขียนอย่างนี้นะคะ ปอปลาการัน เม็ดพันธุ์ต้องทออุการันนะคะ สัมพันธ์ไม่มีสระอุการันนะคะ อารมณ์นี้ไม่ใช่ครูอารมณ์นะคะ อันนี้มีความหมายนะคะ อารมณ์ แต่อารมณ์ยอยักษ์ครูอารมณ์นั้นไม่มีความหมายนะคะ ภาษาไทยจะเขียนผิดเนาะ <laughs> ชื่อ โอเคค่ะ ต่อไปคำข้อใดเขียนคำอ่านได้ถูกต้อง ถูกไหมคะ กุมภาพันธ์ เหตุการณ์ ถูกไหมคะ ความทุกข์ ถูกไหมคะ ประโยชน์ ถูกไหมคะ ข้อไหนคะ อ่า อ่านได้ถูกต้อง เขียนคำอ่านได้ถูกต้องนั่นก็คือความทุกข์นะคะ เห็นไหมคะ โอเคค่ะ อย่าลืมทบทวนเนื้อหาแล้วก็ทำแบบฝึกหัดด้วยนะจ๊ะ แบบฝึกหัดของเราค่ะ ในเล่มนี้นะคะ เปิดหนังสือแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดของเราด้วยนะคะ อ่า เริ่มต้นนะคะ ก็ หน้า เจ็ดสิบเจ็ด นะคะ จนถึง หน้า แปดสิบห้า อ่า ส่ง งานแบบฝึกหัดในไลน์กลุ่มของเราเช่นเดิมนะคะ อย่าลืมเช็คชื่อลงในเฟซด้วยนะคะ เฟซบุ๊ก ของเราด้วยนะคะ เจอกันใหม่นะคะ ทบทวนเนื้อหาด้วย ทำแบบฝึกหัดด้วย ฝึกบ่อยๆ เกิดความชำนาญเป็นธรรมดานะคะ ถ้าไม่ฝึกเราก็ไม่เก่ง ฝึกจดจำและก็อ่านเยอะๆนะคะ เจอกันใหม่นะคะ ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า